คือมันก็มีเหตุการณ์จริงๆอะครับเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ย
ได้ชัดเจนเลยว่า ไม่สงบแล้วก็ ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนว่าในอนาคตก็จะสงบได้ในเร็ววันด้วย
อย่างพื้นที่สีแดงอย่างนี้นะที่เราฟังมาเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการทหาร ใช่ไหมทหารพรานเขาไม่ต้องการและทำไมต้องให้เข้าไปด้วย ตรงนี้จุดแรกเลย
หมายถึงเขา
ทำให้สร้างความกดดันในตัวเขา เขาไม่ชอบอะตรงนี้ที่เราได้ยินมานะ
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ในหมู่บ้าน ถ้าไม่มีทหารในหมู่บ้าน ว่าน่าจะอยู่แบบเมื่อก่อนเป็นปกติของชาวบ้าน อันนี้จะไปไหนก็ระแวงเขาจะมาทำเจ้าหน้าที่เราก็กลัวโดนลูกหลงของเรา
ผู้ที่มีอำนาจ อยู่สุขสบาย แต่ใช้พวกนี้เป็นเครื่องมือทั้งหมดเกเรหน่อยนึงก็ในกลุ่มติดยามั่งอะไรมั่งเอาไป300 200เผายางรถยนต์ทีโรยตะปูเรือใบทีอะไรแบบนี้ มันเป็นแบบนั้น
รัฐบาลช่วยอะไรได้มั่ง เกิดมากี่ปี10 ปีอยู่แล้วรัฐบาลช่วยอะไรได้มั่งคนไทยจะหมดแล้วไม่มีที่ทำกินบางคนอพยพไปสวนทิ้งสวนไป ทิ้งสวนเป็นร้อยร้อยไร่
ต้องแก้ที่กฎหมายก่อน สองคือบุคลากรที่ถือกฎหมายอยู่ ถูกไหม กฎหมายมันมีช่องโหว่ไม่ว่ากฎหมายที่ไหนมันต้องมีช่องโหว่แต่บุคลากรที่ถือกฎหมาย ใช่ไหม
รัฐ พร้อมที่จะเจรจา กับฝ่ายที่เป็นกองกำลัง ของขบวนการ ปัญหามันจึงจะจบ
เขากระทบหมดทั้งลูกทั้งที่อยู่ทำมาหากินอะไร ไม่โดนเขาเขาไม่รู้
ถามว่าพอกินไหมไม่พอกินไม่เหมือนที่เรากรีดยางเราอยู่ใช้ชีวิตประจำวันของเราไปเรื่อยๆแบบนั้น อยากทำมาหากินเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน
นี่เป็นจุดที่เกิดเหตุกรณีสี่ศพเมื่อคืนวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะคะก็จากจุดนี้ชาวบ้านก็กำลังจะขับรถเพื่อที่จะไปละหมาดคนเสียชีวิต เนี่ยค่ะจะเป็นละแวกที่เกิดเหตุนี้โดยเจ้าหน้าที่จะอยู่จากข้างบนนะคะ จากข้างบนนี้แล้วทีนี้ รถกำลังจะขึ้นมาตรงนี้ค่ะเขาก็โบกจากข้างบนให้จอดรถก็จอดและขณะที่เป็นเนินขึ้นรถก็ทำให้รถไหลลงมาก็ทำให้ข้างบนนี้ยิงลงมารัวเลยค่ะก็จะเห็นว่ากระจายหมดเลยในคืนนั้นนะคะตรงนี้มีเลือดกอง ศพอะไรนี้เต็มเกลื่อนเลยอะค่ะ คุณยาก็คือเป็นคนขับรถ ก็คือจะขับรถขึ้นไป แล้วก็ทีนี้เขาก็โบกให้จอด คุณยาก็ขับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
ยำเจ
อ๋อเขายิงมาก่อน เท้าที่เหยียบ ขั้นเบรกอะค่ะต้องหลบ หลุดจากคันเบรกก็ทำให้รถไหลลงมาอยู่ในข้างทาง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นรถที่กำลังจะหนีเขาต้องแกล้งทำเป็นตาย ถ้าเขาไม่แกล้งเขาก็อาจจะโดนยิงตัวต่อไปเพื่อที่จะปิดปากทั้งหมด กับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่โชคดีที่เขารอดมาได้ เรื่องนี้ก็เลยแดงขึ้นมาค่ะ จริงๆคืนนั้นถ้าทั้งหมดตาย ทุกอย่างจะเป็นการว่ามีเป็นการยิงปะทะระหว่างที่เขาเตรียมจะวิ่งนะคะ เตรียมจะออกวิ่งออกจากล้อนะตอนแรกเขากระโดดรถมาแล้วก็หลบอยู่ที่ล้อรถ แล้วก็ เตรียมที่จะวิ่งไปในป่านะคะก็เจ้าหน้าที่ก็ยิงเข้ามาในระหว่างนั้นอ่ะเขาก็ได้รับบาดเจ็บก็วิ่งต่อไปอีกค่ะ
Pak tiga gawat ni setelah ni kejadian ni pun jadi orang Melayu tu minta tujuh perkara. Tujuh perkara ni minta pada satunya hasil bumi, duanya hari besar orang Melayu minta takut dalam tiga wilayah. Tiga ประเพณี orang Melayu, วัฒนธรรม orang Melayu nak ada. Pak apa ni orang kerja KJA tu nak 70%. Lima apa ni minta KJA apa ni สนับสนุน sekolah agama sebagaimana dia buat sekolah kerja apa ni nama payah dia payah bahasa Melayu. Apa ni yang kena tu minta KJA tu bui titik cerita muka sama tinggi Malaysia orang Melayu.
Sudah lah.
Tujuh apa ni semua ni yang dalam tujuh perkara tu minta KJA tu boleh kata.
Oh, ข้อtujuh lah.
อันนี้จากตัวผมนะไม่เกี่ยวกับองค์กร ผมอยากให้ตัดงบที่มันลงมาง่ายๆเกินแล้วดูที่ว่าใครมันอยากจะลงมาที่ปากบอกว่าลงมาปกป้องชายแดนใต้คุณคิดว่าคุณลงมาปกป้องคนบ้านเราเนี่ยคุณไม่ต้องสร้างตึกนะคุณมานอนเต็นท์ได้ไหมคุณต้องกล้าแม้กระทั่งไปนอนใต้ถุนชาวบ้านไงทำไมคุณต้องไปสร้างตึก 2,000 ไร่มีสระว่ายน้ำสนามเทนนิสสวนโบว์ลิ่งสนามโกคาร์ทครับ โอ้เยอะแยะผมไปเห็นมากับตา แล้วก็สระใหญ่ให้ ระดับผู้พันเล่นเจ็ตสกี คือถ้าไม่งั้นเนี่ยก็เขียนไปเลยว่า ศูนย์สำราญทหารในแดนใต้ ถ้าไม่มีงบมาล่อถามที่ใครจะมาลง
ไม่งบผมไอ้ที่ว่ามันไม่ช่วยเหลืออะไรกับเจ้าหน้าที่ผมว่าเอามางบตรงนั้นน่ะมาซื้ออุปกรณ์ให้เจ้าหน้าที่อย่างที่ว่าคุณห้อมล้อมคุณจับโจรอยู่เนี่ยอยู่ในบ้านหลังเนี้ยอยู่ในกระท่อมเนี่ยล้อมไว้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 ตอนเช้าโอ้รอผู้พันรอยศอะไรมาพอไปเอ้าไปไหนแล้วหายแล้วทำไมคุณไม่เอางบไปซื้อที่ว่าไอ้เครื่องดูว่าอ๋อจากความร้อนมันอยู่จับง่ายเกินไปถ้ามีเครื่องเทคโนโลยีไฮเทคจับง่ายเกินไป
จับง่ายเกินเดี๋ยวงบไม่มา
มันไม่มานะ
บอลลูนซื้อทำไม ถ้าเอามาลบนี่ไม่ใช่นะ ถ้าโดนยิงนี่ร่วงนะ
หน่วยงานรัฐเราเนี่ยซึ่งมีหลายหน่วยแต่ภาคใต้ก็เรียกเป็น3หน่วย หน่วยที่1คือปกครอง ตำรวจและทหาร ผมเข้าใจว่าถ้า3หน่วยเนี่ยมีความตั้งใจมั่นใจต่อชาติบ้านเมืองและต่อพี่น้องบ้านเรา ปัตตานียะลาเนี่ยผมเข้าใจไม่เกินกำลังที่จะเอาเลยผมว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น50 51 53มาเรื่อยนี่ ผมสรุปว่าคุณเอาไม่อยู่นะครับ เท่ากับว่าประเด็นที่ผมพูดก่อนจากนี้เช่นไม่ตั้งใจไม่อะไรเนี่ยเกิดแน่ ใช่ไหมครับนี่คือผมพูดอย่างนั้นนะผมยกตัวอย่างเช่น เงินบางตัวไม่มีพอเกิดเหตุการณ์มันมี และมันไม่ใช่ว่า perfect ไม่ใช่ว่าสมบูรณ์มันก็มีปัญหา ตัวเงินนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองผมถามว่าคนที่มันได้ดีขึ้นนะครับและรุ่งเรืองเนี่ยจากปัญหามีไม่น้อย ผมยกตัวอย่างเงินพรส ของทหารเนี่ย ซึ่ง ประมาณ 80% ลงมาทำงาน6 เดือนแล้วก็มันติดตัวกลับไป ตาม curve ของเงินเดือน แล้วนำไปสู่บำนาญ ผมใช้ 80% นะอีก 20% มีแต่ชื่อมา มีแต่ชื่อมานะนั่นคือลูกท่านนายเธอลูกผู้ใหญ่ไม่ต้องลงมาตัวเอง แล้วก็เอาชื่อกลับไป6 เดือนท่านก็ติดเงินกลับไปแล้วมันไปสู่บำเหน็จบำนาญ คือใครก็ได้มาเถอะเปอร์เซ็นต์อยากให้นายกนายขอทำงานคุ้มครองเป็นกรณีพิเศษหมดเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมายื่นซองอะครับ ครับมันก็เรียกกรณีพิเศษ หมดเลย 3-4 จังหวัดเรา นั่นในเรื่องการทุจริตนะครับ และผมเชื่อ 100% แล้วผมก็สาปแช่งมาตลอดว่าเจ้าที่ของเราเนี่ยและผู้มีอำนาจทุจริตมากจริงๆทั้งข้างล่างและข้างบน งบประมาณสสเรานี่นะ 35% นี่เอาทั้งสิ้นเลยครับ คุณอะไรนะคุณ ปลัดกระทรวงคมนาคมผมเคยไปให้เงินเขา12 ล้านเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะงบประมาณของตำบลผมเนี่ย42 ล้านเนี่ยแกขอ12 ล้าน4 ล้าน 4 ล้าน 4 ล้านได้12 ล้านก็ให้กัน ผมเข้าใจว่าถ้าภาพรวมนะมันเป็นการพัฒนาการทุจริตไทยพุทธมี3หลัง อิสลาม148โฉนดออกให้ได้ไทยพุทธได้อิสลามณวันนี้ยังไม่ได้โฉนดที่ดิน
เพราะ3จังหวัดเนี่ยถ้าปราบยาเสพติดได้เมื่อไหร่จบยาเสพติดแล้วก็ปัญหาอื่นมันแค่ปลีกย่อยแล้วต้องตัดเชื้อมะเร็งตัวนี้ให้หมดก่อนปัญหาน้ำมันเถื่อนปัญหาของเถื่อนปัญหาไอ้นั่นมันเป็นเรื่องปกติของเมืองชายแดนไม่มีเมืองชายแดนที่ไหนในโลกไม่มีขายของเถื่อนหรอกครับมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมของเขาเขาขายไปขายมากระเทียม น้ำมันแล้วพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตหรอกเรื่องที่ใหญ่โตก็เรื่องยาเสพติดถามว่าณวันนี้ ยิ่งปราบก็ยิ่งเยอะเพราะอะไรคนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดส่วนใหญ่พวกก็เป็นเรื่องล้อหัวกันในนักการเมืองนั่นแหละ
The conclusion of Suthikant Music on this survey is as follows. The unrest in Pattani, Yala, Narathiwat, and four districts of Songkhla is real. It has devastating effects on the people in these provinces and subsequently the rest of the country. The causes of the unrest: injustice from government officers to people in this region, educational deficiencies, soldiers' brutality, corruption. Solutions suggested by the Southerners. For the injustice, the government to have contact with people without the bureaucratic layers between. Soldiers, they do not need soldiers. To them, soldiers are the expensive non-necessity. They want the money to be spent in local developments. Education. They recommend the education that is the blend of the old good and the new good. The old good was about moral tradition and custom. The new good are high-tech and English. Corruption. They complain that they have not seen a dime of 150,000 billion baht that the government has budgeted to assist people in this region in the past 10 years. They believe it has been sucked out by the government officers at multi layers within the government bureaucracy. They recommend the government find ways to bypass the bureaucracy and get the money directly to people.
3 จังหวัดนี้ยังน่าเที่ยวของกินยังอร่อยเหมือนเดิม ถ้าใครไม่กล้ามาโทรมาหากู้ชีพสันติจะเป็นไกด์ให้เอารถนำให้เลย
ชาวใต้ในปัตตานีพี่น้องพ้องยะลาชาวประชานราธิวาสเป็นชาวชาติถิ่นไทยงาม มีหัวใจเป็นไทยเต็มที่ รักความอิสระเสรีจะต่อสู้จนสุดชีวิตเพื่อมีความเป็นไทยสัจจาคืออาวุธ ยุติธรรมคือธงชัยความรักอยู่ในใจความเป็นไทยอยู่ไปทั่วตัวสัญญาและสัจจาคือศรัทธาของคนใต้ไม่ว่าในกรณีใด คนใต้รักษาสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญา ชาวใต้ในปัตตานีพี่น้องพ้องยะลาชาวประชานราธิวาสเป็นชาวชาติถิ่นไทยงาม สัจจาคืออาวุธ ยุติธรรมคือธงชัยความรักอยู่ในใจความเป็นไทยอยู่ไปทั่วตัวสัญญาและสัจจาคือศรัทธาของคนใต้ไม่ว่าในกรณีใด คนใต้รักษาสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญา